กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านและหมู่เหล่านะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Mobile Legends เฮ้ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BLUESPADE ครับ และพวกเราก็อยู่ในเกม Mobile Legends นั่นเองนะครับ เก้คอนเทนต์ก็ตามชื่อเลยนะ คือ Mobile Legends อ่ะมันจะรีแรงอีกสามวัน และผมอ่ะเป็นคนที่ไม่เคยอยู่แรงต่ำกว่าแรงสูงสุดอะ แรงสูงสุดในเกม Mobile Legends เขาจะเรียกว่าเทพสงครามนะครับ และผมไม่เคยทำกว่านั้นก่อนจะรีแรง แต่มันมีอยู่ว่า ผมอะไปติดเกมอื่นไว้ มันก็เลยต้องมาเก็บ คือแบบเก็บตามหลังอะผมไม่ได้ดูไงว่ามันจะรีวันไหน แต่พอเข้ามาปุ๊บเหลืออีกเจ็ดวัน ฮะ เจ็ดวันเนี่ยนะ ผมก็เลยต้องเข้ามาเล่น และตอนนี้มันเหลืออีกสามวัน ผมก็เลยจำเป็นต้องเข้ามาเล่น เข้าใจปะ คือแบบเดินเส้นทางสายนี้แล้ว ถ้ามันไม่ขึ้นเทพสงคราม คือมันไม่สุด ผมเลยต้องเข้ามาเล่นไง โอเค งั้นเรามาเริ่มดาวแรกของ ของวันนี้ก็ได้ พูดแบบนี้ก็ได้ คือตอนนี้ผมอยู่ตำนานนะ ก็คือลองจากแรงสูงสุดอะ ตอนนี้ผมอยู่ตำนานสามหนึ่งดาวนะ ก็ขาดอีกสิบสี่ดาว เฮ้ย ทำไมรูปเป็นแบบเนี้ย <coughs> เฮ้ย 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 อ๋อ อ้าว ทำไมรูปผมเป็นแบบเนี้ย คือตอนนี้ Mobile Legends มันอัปเดตใหม่เยอะมาก แมปก็อัพใหม่ เฮ้ย ทำไมของผมไม่เป็นตัวละครแล้วเนี่ย แล้วก็อุปกรณ์ก็เปลี่ยนรูปร่างแบบใหม่ เฮ้ย สวยว่ะ ผมต้องทำคลิปรีวิวสักคลิปอะ เอ้า แล้วทำไมตัวละครผมเป็นแบบนี้เนี่ย เฮ้ย มินเนี่ยนใหม่ โอเคนะ โอเคมากๆเลยผมว่าภาพสวยขึ้นนะ แบบ ยังไงวะ มันดีกว่าเดิมอะ เฮ้ย เหรียญได้ใครอะ โอเคครับ เหรียญได้ผม เฮ้ย อะไรล่ะเนี่ย ผมรู้ว่ารูบี้ก็คืออัญมณี แต่แบบ แบบนี้มันไม่ได้นะ เฮ้ย ทำไมอ่ะ ทำไมมันเป็นแบบนี้ หรือผมต้องตายก่อนอะ อย่าเข้ามา คือตัวที่ผมสู้ด้วยตอนนี้นะครับ มันชื่อว่าซาวาน่า ใช่ไหมวะ ใช่แหละ คือมันเป็นตัว fighter mage ที่เป็นตัวแบบ lifesteal โคตรโหดอะ ดูดเลือดจ๋าเลยอะ คือดูดเลือดแรง แรงมากๆเลย โอ้โห โดนแล้วไง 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 แล้วทำไมผมไม่เป็นตัวเนี่ย ทำไมมันเป็นลูกแก้วอ่ะ เฮ้ย ดีดีดี มันเป็นลูกแก้วอะครับ หรือโหลดไฟล์อะไรไม่เสร็จอ่ะ ไม่นะ ทำไมอ่ะ ทำไมเป็นลูกแก้วอ่ะ เฮ้ย รถ รถ มาดีรถ มาดีรถ นี่ผมต้องเป็นลูกแก้วใช่ไหมเนี่ย มาดีรถ มาดีรถ คือยังไงอ่ะ มันมีโล่ด้วยเหรอ โล่แต่ อ๋อ สามนาทีแรกคือป้อมจะมีโล่ครับ โอเค I got it มันก๊อปอีกเกมหนึ่งเลยอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มาดี มาดี เฮ้ย จีบ ไอ้รถ ไอ้รถ อย่าให้ข้าเปลี่ยน ไอ้รถ ตอนนี้ผมว่ามันก๊อปอีกเกมแล้วล่ะ มินเนี่ยนก็เป็นตัวปกติไม่ได้อัปเดตใหม่ แต่ถ้าพูดตามหลักคือมันอัพ มันอัพมาก่อนหน้านี้แล้วครับ คือมินเนี่ยนมันอัพมาก่อนแล้ว รูปแบบป้อมใหม่ แล้วไงอะครับ แล้วไงอะครับ เข้ามา come on come on come on ดิกกี้มาแล้ว ดิกกี้นะครับ ตัวละครตัวนี้พอมัน ยังไงวะ พอมันตายอ่ะ มันจะแปลงร่างเป็นไข่ครับ แล้วก็มันจะเกิดตรงไหนก็ได้ ที่มันเดินไปอ่ะ คือเวลาคูลดาวน์การเกิดอ่ะ มันก็เหมือนกับตัวละครทุกตัวแหละ แต่มันไม่ว่ากับฐานอ่ะ ไปไหน ไปไหน อะไรวะเนี่ย แทงมันยืนคนเดียวอ่ะ แทงมันไม่มาช่วยเลย เป็นอะไรที่แซดมากๆ แถมตัวละครผมก็เป็นลูกแก้วอีก ไม่เข้าใจเลยจริงๆ เอาแล้วไง เอาแล้วไง นี่ครับ แทงหนึ่งสามเลยครับ โอ้ย เป็นอะไรที่น่า ซีเรียสมากเลย ไอ้งู แล้วทำไมตัวละครเป็นลูกแก้วนี้อ่ะ เฮ้ย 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 ซัพพอร์ตมันยาวกลางแล้วอ่ะ ไม่มีใครมาจริงดิ คีบไปเองก็ได้ เฮ้ย คีบบนก็มาจังเลย ไปไหน ไม่ต้องไป สโลมันไว้ รวมกันเราอยู่แยกกันเราพัง แต่พวกสูแยกกันทีนี้เราก็จะพังกันทั้งหมู่ อาฮีอาฮีไม่ใช่ละ ไม่ต้องเจอสุวรรณาด้วยเอา โคตรเสีย คือมันดูดเลือดแรงมากๆอ่ะ แต่มันเป็น fighter mage อ่ะ ทุกคนเข้าใจไหมว่ามันเป็น mage โอ้ยโอ้ย เป็นลูกแก้วไร้ค่า เหมือนผมเล่นอยู่คนเดียวอะ แบบ ดูแลป้อมอยู่คนเดียว ไม่มีใครช่วยดูแลป้อมเลย แถม carry ก็ไม่ดันอีก อ้าว แตกแล้วครับ carry เต่าเต่ามีคนมาเอาเต่าไหมบอมมอน ทำไมผมต้องเคลียร์เลนคนเดียวด้วยเนี่ย โอ้ย เกมเริ่มจะซีเรียสขึ้นทุกทีครับ โอ้ย บาร์มอนนี่ก็ตามผมจัดเลย เคลียร์ปุ๊บมันวิ่งไปเคลียร์กลับปั๊บ ช่วยกันหน่อยได้ไหม รถมาครับ รถ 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 ดูว่ามันจะเลี้ยวที่ผมเปล่า มาแล้ว มาแล้ว โอ้ย ดักไม่ทัน เป็นลูกแก้ว ไร้ค่า มาดี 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 ว้าย นั่นไง นั่นไง ตายไง ดูดี ดู damage มัน ดู damage มัน แล้วก็ดูทีมเรา ผมซีเรียสจริงๆนะตอนนี้ ตายไง ว่าแล้วไง <laughs> แล้วทำไมตัวละครผมเป็นลูกแก้วเนี่ย ยังหาคำตอบไม่ได้เลย เนื้อโหลดไฟล์ยังไม่เสร็จวะ ใช่เหรอ โหลดไฟล์ไม่เสร็จมันน่าจะเป็นแบบตัวละคร frame rate กากๆปะ แต่นี่มึงเล่นเป็นลูกแก้วเลยเหรอ เกินไปไหมล่ะ เฮ้ยเฮ้ยรถมาอีกแล้วครับ จะฆ่ารถ จะฆ่ารถ ไปไหน ไม่ต้องเข้ามา ดูเลือดแรงจัด แล้วไง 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 ดูดเลือดแรงแล้วไง โอ้โห ไอ้รถตะไลเอ้ย <coughs> แล้วก็เพื่อนก็ไม่มาช่วยเลย เป็นลูกแก้วที่ ที่แบก คนอะไรให้ลูกแก้วแบก เป็นลูกแก้วไร้ค่า เฮ้ย เฮ้ย นั่นไง ดิกกี้ไม่รอด โอ้ย รอดเฉย คุณผู้ชมคิดว่าไงครับกับเกมนี้ ผมคิดว่า เราไม่น่าจะผ่านวิกฤตนี้ไปได้นะครับ แต่ถึงยังไงผมก็ว่าการ์ดอย่าตกนั่นแหละดี ไปไหน เอาว่ะ เอาว่ะ แทงเมกาคิว <coughs> เฮ้ย แทงหกสองเลยเหรอ โหดจัด ฆ่ามัน สุดยอด สุดยอดมาก ฟาซ่า ฆ่ามัน บามอน บามอนจะเอายังไงครับ คือตกลง ที่มีปัญหาหรือผม หรือผมกาก ไม่ใช่หรอก คือผมมัน มันโหดอยู่แล้วอ่ะ ไม่ ไม่งั้นก็ไม่ขึ้นเทพสงครามทุกซีซั่นแล้วครับ แต่นี่ เป็นความผิดพลาดของทีมครับ คือผมจัดได้ทีมแบบ ไม่ค่อยสามัคคีกันไง สกอร์มันก็เลยไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ไม่ต้องมา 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 บอกว่าไม่ต้องมา เตือนแกแล้ว ฉันเตือนแกแล้ว ฉันเตือนแกแล้ว อุ้ย นาน่า นาน่าทำพิษอย่างแรงเลย โอ้ย คือแบบมันเล่นยากจริงๆนะครับคุณผู้ชม คิดดูดิ คือเป็นลูกแก้วอะ แต่เราออกท่าทางไม่เห็นอะ คือเราไม่เห็นไงว่าเราออก skill ไปทางไหน แล้วเป็นลูกแก้ว แบบ feeling การ พูดยังไงดีวะ feeling การออก skill มันไม่โอเคไง ผมนี่โคตรแจกเลย เป็นอะไรที่น่าเศร้ามาก เฮ้ย แต่ดีที่อย่างน้อยมันก็ ขึ้นวง skill ให้เราใช้ เก็บหมด เก็บหมด ดิกกี้มันทำอะไรวะ คือเป็น support ที่ไม่ support รู้สึกว่าดาวแรกจะแย่ครับ โอ้โห นี่เรียบร้อย เสร็จไปหนึ่ง ลดเรียกแล้วครับ ต่อไปเราก็จะไปฆ่าตัวที่เหลือกัน ฆ่าดิเฮ้ย ฆ่ามันดิเฮ้ย โดนแมวอะครับ วิ่งตามไม่ทัน อย่างนี้ก็ตาม ป้อมเราต้องไม่แตก เพราะถ้าป้อมแตกทีมเราจะไม่รอด คือฟีลลิ่งการทัดมันไม่โอเคจริงๆนะครับ ผมพูดตรงๆเลย คือ มันเล่นโคตรจะยากอะ โอ้โห รถมาอีกแล้ว นั่นแหละครับ เบื่อ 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 แต่มันก็แค่เกมอะครับ ถ้าเราไปหัวร้อนกับมัน ก็ เป็นความผิดมหันต์ไหมวะ ใช่แหละครับ คือเราต้องเล่นเกม และเราอย่าให้เกมมันเล่นเรา ใช่ไหมครับทุกคน นั่นไง เรียบร้อย เล่นดีๆดี carry ถ้า carry เล่นดียังไงเราก็ชนะครับ แต่มันเป็นความคิดของ carry ไม่ไหวอ่ะ มันมีแมวด้วย แมวมานี่ดิ โอ้ย แมวอีกแล้วครับ โคตรเบื่อ เบื่อแมว คือเลื่อนมันหกพัน ทำไมไม่ตีวะ เลื่อนมันแค่หกพันเองนะ ผมก็ต้องรับตีให้เพื่อนอีก เข้ามา เข้ามา คือเอาตรงๆทีมเรามันไม่มีแบบ skill หมูไง มันก็เลยยาก แต่ฝั่งโน้น skill หมูมีหนึ่ง สอง สาม สามตัว skill หมู เอามัน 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 มันน่าจะล่อไปครับ รถมา รถมา เป็นไง เป็นไงไอ้หนู เก็บหมดอะครับ ดูบ้างว่าพ่อใคร รูบี้ล้วนๆ เดี๋ยวพี่ไปเคลียร์ป้อมให้ก่อนนะน้อง เดี๋ยวพี่เคลียร์เลนกลางให้ก่อนนะน้อง แล้วน้องค่อยเอาหลอดตามพี่มา เฮ้ยเฮ้ย เกมพลิกว่ะ เป็นไง เป็นไง กวาดล้างอะครับ <coughs> จุม เกมแรก เกมแรกมันต้องประเดิมแบบนี้อ่ะ ถูกแล้ว เป็นไงครับ ฝีมือรูบี้ล้วนๆเลย <sighs> โคตรสะใจ ได้ทีสุดท้ายด้วย โอเค ดาวแรกก็ได้มาแบบสวยงามนะครับ งั้นก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ โดยช่องน้องใหม่ BLUESPADE แล้วเจอกันใหม่ครับ ดีครับ จุ๊บจุ๊บ